สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่ผมนะฮะอุ้มเมอร์นะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวด่านใหม่นะครับก็คือด่าน Nextera นั่นเองครับเป็นด่านมาใหม่ในเกม Free Fire นะครับล่าสุดในตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็นด่านที่แบบว่าล้ำสมัยมากๆนะครับตอนที่ผมไปลองเล่นดูนะครับมีทั้งโหมดอวกาศ อะไรที่แบบว่ามันใหม่ๆนะครับเข้ามาในแบบว่า map นี้เยอะมากๆนะครับทุกคนครับแล้ว map มันก็สวยงามเลยนะครับผมประมาณนั้นโอเคครับผมถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับผม ทุกคนเล่นเกมคนเดียวแล้วรู้สึกเหงาไหมครับวันนี้เนี่ยผมมีแอปมาแนะนำครับผมเป็นแอปที่แบบว่าหาเพื่อนเล่นเกมด้วยกันได้ก็คือแอป Gamingo นั่นเองนะครับผมพิมพ์ไปใน Play Store นะครับว่า Gamingo นะครับก็จะขึ้นครับแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวฟังก์ชันให้ดูนะครับฟังก์ชันแรกนะครับจับคู่แบบด่วนนะครับใช้เวลาแค่5วินะครับก็หาเพื่อนเกมเมอร์คนอื่นได้แล้วนะครับเลือกโหมดจับคู่ไปถึงห้องเสียงสร้างและส่งการ์ดเกมนะครับ add เพื่อนในเกมและที่สำคัญนะครับสามารถแชทด้วยเสียงผ่าน Gamingo ระหว่างเล่นเกมด้วยกันได้นะครับเสียงชัดนะครับเสียงไม่มีการ delay แน่นอนครับผมระหว่างเล่นเกมครับผมเราสามารถโพสต์หาตี้เล่นเกมประจำด้วยปุ่มเดียวเท่านั้นนะครับหา buddy เล่นเกมง่ายๆและฟรีด้วยนะครับในแอปนี้นะครับผมสำหรับใครที่แบบว่าเหงาครับรออะไรครับรีบไปดาวน์โหลดเลยครับแอป Gamingo ที่ Google Play Store ครับผมชาว Free Fire รอคุณอยู่นะอย่าลืมล่ะเอาละด่านใหม่มาแล้วครับผมต้องโชว์หน่อยแล้วกันนะวันนี้เราจะมารีวิวด่านใหม่กันอะโดดเมืองแรกเลยแล้วกันเมืองอะไรไม่รู้นะเมืองนี้นะครับลงไปก่อนนะซึ่งมันมีหลายเมืองมากครับผมฝั่งนั้นหน้าผมก็เป็นเมืองอวกาศครับตรงนู้นครับเดี๋ยวเราฟาร์มเมืองนี้แล้วก็ค่อยไปเมืองนู้นก็ได้นะครับผมชิวๆอยู่แล้วป๊าดคนลงอย่างเยอะมันจะมีตีหนึ่งนะครับด้านหน้าเรานะครับ รู้สึกว่าแต่ละเมืองเนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขานะครับก็คือจะเป็นแบบเมืองแบบเป็นโดมอะครับทุกคนครับมันเป็นสไตล์ไหนวะเนี่ยทุกเมืองเลยนะเท่าที่ผมเห็นนะจะมีแบบว่าเป็นโดมอะไรแบบนี้นะครับโดดเข้าไปทะลุถึงหัวใจนะครับหลังผมมีตัวลงนี่หว่าไปไหนละไปไหนละขอเคลียร์โอ้เยอะว่ะเยอะจัดเลย อุ้ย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 ขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนดาวหนึ่งเว้ยมาดิสองตัวไม่ใช่ออกเมื่อกี้มาดิ เพื่อนนายอยู่ไหนเรียกมาช่วยสาน้อง ถ้าไม่อยากตุยทั้งสองทำให้ก่อนครับ เมื่อกี้มันเขาจะกระโดดลงมานะครับผมเท่าที่ผมเห็นอยู่นะ เหมือนจะกระโดดตกจากที่สูงลงมานะครับตัวนี้นะครับโอ้ทิ้งแฟนเลยว่ะเฮ้ย เกินไปเปล่าอ๋อด้านหน้าผมเจอเลยฮะ บางอาจทิ้งแฟนใช่ไหมเมื่อกี้เดี๋ยวเจอกันหน่อยเราเจอกันหน่อยเราโดนหัวครับตาวมาดิครับน้องสามไปเลย เรียบร้อย 1 kill ครับแจ่มๆครับผมเรา
Double kill.
ชิวๆที่นิวยอร์กอยู่แล้วเว้ยทุกคนผมว่าอยากจะเล่น AK นะครับอ๋อด้านบนครับเจอแล้วครับ1ตัวครับ เฮ้ยมันผ่านกระจกใส่เราสามารถมองเห็นคนด้วยเหรอวะเนี่ยทุกคนเห็นไหม เฮ้ยมันยิงผมแล้ววะเปิดหัว โอ้พันยานครับผม กระจกใส่เราก็มองเห็นคนได้นะครับผมถือว่าด่านนี้สวยนะครับผมเดี๋ยวผมยิงเมืองนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะแบบไปเดินรีวิวให้ดูนะครับว่ามันแบบเมืองอวกาศเป็นยังไงนะครับทุกคน ทุกคนเห็นทุกคนจะจึ้งเลยไหมเมืองสุดไฮเทคนะครับไฮเทคไฮโร ทำหัวเลย นี่เป็นไงล่ะนี่เป็นไงล่ะ
Triple kill.
ห้าวนักใช่ไหมห้าวนักก็โดนไป ห้าวนักก็โดนไปครับผมบอกเลยไปเดี๋ยวเราต้องรีบไปครับผมเดี๋ยวไม่ทันการครับผมอุ้ยมีตัวมาด้านข้างผมเปิดไปครับแตก ถึงจะหัวไม่แตกก็ช่างเถอะทำไปก่อนเหรอ
Quadra kill.
จะมาช่วยเพื่อนหรอโทษทีนะครับปืนที่มันแรงครับน้อง มีของเยอะซะด้วยวะนี่นะครับทุกคนสังเกตนะคือมันจะเป็นแบบว่ารูลงไปตรงใจกลางเมืองนะครับผมมันจะเป็นทุกรอบแล้วแล้วก็เมืองตรงนี้เนี่ยมันจะมีที่วางนะครับผมมิสไซหรือเปล่าวะหรือว่าตรงนี้วะน่าจะตรงนี้แหละมันจะมีที่วางให้กับเรานะครับ จุดเด่นแต่ละเมืองไม่เหมือนกันนะทุกคนนะมันจะมีจุดเด่นแบบแต่ละเมืองที่แบบว่าแตกต่างกันนะครับชุบกันเหรอเพื่อนชุบกันเหรอ มาวัดกับเราหน่อย ชุบใครอ่ะชุบใครอ่ะ ชุบใครอ่ะชุบเพื่อนเหรอชุบเพื่อนเหรอหัวแตกไป ความไปเลย
Dominating.
ข้อหาชุบเพื่อนไปครับผม เมืองตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเมืองที่แบบว่าเป็นสะพานครับผมค่อนข้างที่จะแบบว่าดูหรูหรานิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนเนี่ยไปทัวร์เมืองอวกาศก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าวงมันจะบีบแล้วนะครับเมืองอวกาศนะครับด้านหลังเรานั่นเองนะครับเลยผ่านตรงแบบซอยนี้ไปก็น่าจะเจอแล้วนะครับมีตัวลงหรือเปล่าเนี่ย ชุบกันเมื่อกี้น่าจะไปที่อื่นแล้วนะครับไม่น่าจะอยู่ตรงนี้แล้วแหละนี่นะครับผมก็จะเป็นเมืองที่แบบว่าจะทำให้เราเนี่ยไปตรงอวกาศได้เว้ยทุกคนอ๋อเป็นเมืองที่แบบว่าสุดเจ๋งนะตรงนี้ สถานที่เที่ยวให้กับเรานั่นเองอวกาศรอเจ้าอยู่รู้จักเปล่าอันนี้ก็เป็นเมืองหนึ่งนะแต่จะเป็นเมืองย่อยนะครับเป็นเมืองที่แบบว่าเล็กมากทุกคน เล็กจริงๆครับก็จี๊ดเดียวครับผมเมืองนี้เนี่ยแหละเมืองหน้าของเรานะครับคือของจริงนะครับผมอวกาศที่แท้ทรูครับผม ถ้าผมรอดนะ ถ้าผมรอดจากกระสุนปืนนะตอนนี้นะขี่รถแบบไม่ใส่นิชาแบบนี้แบบอันตรายมากครับผม อาจจะโดนกระสุนปืนที่เข้าหน้าได้ครับเมืองนี้ก็จะแบบว่าสามารถกระโดดสูงได้นั่นเองนะครับเวลาไปอยู่ในโดมนะครับในที่สุดเราก็เข้ามาถึงอวกาศแล้วสินะเพื่อนๆอุ้ยไม่มีใครมาฟาร์มเมืองนี้เลยนี่หว่า ลงจงเลยครับผมนี่ครับกระโดดดองๆขึ้นนี่เป็นไง ดึงๆขึ้นนะครับผมเจ๋งมากเวลาเราตกลงไปเราก็ไม่เจ็บนะครับมันเปรียบเสมือนให้เราแบบว่าเป็นแรงแบบแรงโน้มถ่วงเลยอะทุกคนเราจะไม่สามารถเจ็บนะครับแล้วก็จะมีดวงดาวอยู่ด้วยนะครับก็จะเป็นดาวอะไรอะดาวพฤหัสโอ้ยดาวเนปจูนหลายดาวครับอันนี้ก็น่าจะเป็นดวงอาทิตย์นะครับผมกระจายแสงสว่างให้กับพวกเรานะครับในยามที่แบบพวกเราหม่นหมองนะครับ <laughs> คำคมมาจากไหนวะเนี่ยหลังจากที่เราออกจากเมืองนี้มานะครับเราก็จะเป็นบุคคลธรรมดาครับไม่สามารถกระโดดสูงได้ครับเวลาตกก็เจ็บ ตกก็เจ็บนะครับ แต่เขาทิ้งเราเจ็บกว่าครับ ผมอยากพาทุกคนไปเมืองนี้มากเลยวะไม่รู้ว่าจะไปทันหรือเปล่านะจริงๆเมืองตรงนี้ก็น่าไปนะครับด้านหน้าเรานะมันจะเป็นอนุสาวรีย์นะครับผมที่แบบว่าตั้งโชว์เจ้าตัวสัตว์เลี้ยงนะครับเดี๋ยวไปเมืองตรงนี้ก่อนแล้วกันเราค่อยวนกลับมาตรงนี้นะครับเราเป็นบทบาทไกด์นำเที่ยวครับอุ้ยอันนี้มันเป็นดอกอะไรวะเนี่ยดอกอัญชันแน่เลยนะครับ เราก็ใช้ที่ดีดนะแล้วก็ดีดไปเลยนะครับผมเห็นไหมเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ นี่ ถึงแล้วอนุสาวรีย์ครับผม อันนี้น่าจะเป็นปกคลิปของเราที่สวยงามเลยนะทุกคนนะ เมืองใหม่ของเรานะครับนี่ เรามาถ่ายไว้กับตรงอนุสาวรีย์ดีกว่าทุกคน เนี่ยสวยงามครับผม ตรงอนุสาวรีย์เนี่ยสวยเลยเมื่อกี้เหมือนจะมีคนโดดใหม่นะน่ะมีคนโดดใหม่นะครับเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ ไม่ต้องมาเนียนเลยน้องนั่นไงมันเก็บไอ้ดรอปแล้วทุกคน โอ้โห ถ่ายรูปแป๊บเดียวมีตัวโดดใหม่เฉย เธอมาได้ทันเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจอุ้ยหัวหนึ่งเมตรนะหัวหนึ่งเมตรนะ มีแค่นี้เหรอน้องคิดว่าพี่ไม่เห็นเหรอคิดว่าพี่ไม่เห็นเหรอ
Unstoppable!
จะมาเนียนอะไรตรงนี้ก็ดูหน่อยละกัน ผมว่าผมไปแลกปืนดีกว่าครับทุกคนครับ เฮ้ยด้านหน้าผมมีตัววะ เปิดหัวไปครับ ไม่เข้าหัวอุ้ยสองตัวเลย ไปดีกว่าเหรอ ก่อนไปอยากเก็บนี้อยากแลกของนะครับขอแลก UMP ก่อนแล้วกันนะทุกคนนะ UMP ก่อนไปครับผม เปิดโดนด้วยเปิดโดนด้วย เพื่อความชัวร์อยู่ตรงไหนกันเอ่ยแม่นางเฉิงตู่กับพ่อนางฝึงซึ้งเฉียวยังไงวิ่งแล้วฮะ เปิดไปครับ ตัวนี้ตีตึงนี่ว่ะ แม่งจะตึงแค่ไหนวะผมก็อยากจะลองเชิงเหมือนกันเหรอวะ ผมก็อยากจะลองเชิงเหมือนกันนะครับ โดนหัวเอาเสียชีวิต โอ้ยตายแล้ว เสียชีวิตต่อหน้าต่อตาผมเฉยเลยอ๋อแสดงว่าเขายิงคนเมื่อกี้นี่ว่ะที่เป็นผู้หญิงโอ๊ยด้านหน้าผมมีว่ะ ชิบหายเลยครับไม่รู้ว่าอยู่ด้านบนนั้นหรือเปล่า โอ้อยู่ด้านล่างนี่ว่ะโอ๊ยด้านข้างมา ต้องพันยาแล้วครับผม ก็ว่าอยู่ทำไมเสียชีวิตครับผมเขาโดนลุม โอ้มีตี้เป็นด้วยเหรอวะเนี่ย ถามจริงดิ มีตี้เป็นได้ไงวะในโหมดเนี้ยงงเลย โอ้โหแม่งถ้าจะลุมกันขนาดนี้ไม่เข้าก็ได้นะเว้ย โอ้โห ตีเป็นนึกว่ากดหมดแรงฮัลโหลเอ้ยมันจะดันผมแล้ววะ ผมถอยก่อนแล้วกันมา ก็มาดิก็มาดิ มาดิเปิดใครเปิดใครมีใจก็แอดมามีใจก็แอดมา โอ้โหชื่อมีใจก็แอดมาโดนไปเลยครับอุ้มเมอร์มีสูตรครับไม่ได้มีใจครับดอกนี้ <laughs> ช่วยแฟนเหรอช่วยแฟนเหรอ ช่วยแฟนเหรอ ช่วยแฟนเหรอช่วยแฟนเหรอ อุ้ยของเยอะวะ โอ้โหในโหมดธรรมดาก็ยังมีตี้เป็นนะครับรู้สึกว่าเขาจะมาฝึกซ้อมกันหรือเปล่าครับในโหมดนี้น่าจะใช่นะเหมือนจะแบบมาฝึกซ้อมกันไว้นะครับผมกันไว้เล่นแล้วกันนะจริงๆตรงนี้มันมีสลิงนะโอ้โหสลิงถึงนี่เองวะ ไม่เป็นไรครับผมเข้าวงก่อนโอ้โหแม่งเปิดโดนไล่ผมด้วย เย็ดเคมาไฟเกินแมวน้องเองก็จะสุดเกินเปิดโดนไล่พี่อะครับโอ้โหมีรถหนึ่งคันหน่อยทุกคน นี่แหละจะเป็นโอกาสที่เราจะรอดครับผมทางเดียวของเรา โอ้มีตัวยิงไปได้ด้านหลังด้วยวะ ไปก่อนแล้วกันนะอย่ายิงเรานะเพื่อนนะ ขอชิงเข้าวงก่อนจังหวะนี้ โอ้ด้านหน้ามีตัวโอ้ด้านหน้ามีตัว อย่านะเพื่อนอย่านะ เราไม่มีของเราไม่มีอะไรเลยอะครับพี่น้องบนหัวผมครับเดี๋ยวให้เขาวิ่งก่อนครับเพื่อความชัวร์ ด้านหน้าก็มีอีกวะ ตรงไหนวะ เมื่อกี้อยู่ตรงนี้หรือเปล่า เหมือนจะลงไปแล้วนะครับผมอยู่ด้านล่างครับได้ยินเสียงแล้ว หวัดดีน้องเปิดไป
Killing spree!
หัวแตกมาดิ โชว์ตึงนะครับในด่านใหม่เรา เฮ้ยมีตัวมาบนหัวผม ไว้ด้านล่างหรือเปล่าวะ มันจะอยู่บนหัวผมนะครับตัวหนึ่งนะฮะ ไม่เนียนก็ไม่เรียนมาใหม่ครับน้องไม่เนียนก็ไปเรียนมาใหม่ครับน้อง ปาดเลยดีกว่าเหรอ ตรงไหนวะ ทำไมผมไม่รู้เลยอะว่าเขาอยู่ตรงไหนวะ ได้ยินแต่เสียงนะครับ แต่ไม่สามารถนี่ไง นี่ไง โอ้โหนี่ไง แม่งอยู่ตรงไหนวะโคตรเนียนเลย โอ้โหจบเลยครับผมสำหรับผมนะครับก็มองว่าดีนะครับเพราะว่าด่านใหม่เนี่ยมันมาลงใน map ใหม่นะครับผมเอ้ยไม่ใช่ดิด่านใหม่มาลงใน rank นะครับทำให้แบบว่ามี map ใหม่มากขึ้นนะครับได้แบบว่าเล่นแล้วก็สนุก enjoy กับเกมนะครับเดี๋ยวนี้ก็มี4ด่านใช่ไหมที่เราจะสุ่มเจอนะครับในหมวด rank ก็จะมีเกาะสวรรค์เดียชาราบาดนิคมลกล้างแล้วก็เน็กเทอร่านะครับถ้าเป็นไปได้นะครับอย่าลืมทะเลทรายนะครับจี <laughs> เอาครบ5ด่านไปเลย มันจะได้แบบว่าสนุกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมฝากการกดไลค์กดติดตามกับอุ้มเมอร์ด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับผมบ๊ายบาย